ช่วงฤดูร้อนเมื่อหลายปีก่อน อลันได้ไปท่องเที่ยวเดินป่าปีนเขาตามลำพัง ซึ่งการเดินป่าหรือว่าปีนเขานั้น ไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคยเลย ตลอดทางในป่าที่เขาเดินไปนั้น ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยมากมาย อลันดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ และรู้สึกมีความสุขมากในการมาเดินป่าครั้งนี้ ทุกอย่างดำเนินไปอย่างไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆจนกระทั่งบ่ายแก่ๆ อลันตัดสินใจว่าถึงเวลาที่เขาควรจะกลับไปที่รถ ที่จอดอยู่ที่บริเวณตีนเขาได้แล้ว หลังจากเดินท่องเที่ยวอยู่ในป่าเขาแห่งนี้มาตั้งแต่เช้า แสงอาทิตย์เริ่มหายไปอย่างรวดเร็ว และปัญหาของเขาในตอนนี้ก็คือ เขาจำทางกลับไม่ได้ อลันเริ่มรู้สึกกังวลขึ้นทุกขณะ เวลาผ่านไป ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม อลันไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับจะพักแรม สิ่งที่พอพึ่งพาได้ในตอนนี้ มีเพียงไฟฉายหนึ่งอันที่ทำให้เขายังพอมีแสงสว่างท่ามกลางป่าอันมืดมิดนี้ได้ อลันรู้ดีว่าการหาทางออกจากป่าในยามค่ำคืนนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆและอันตรายมากๆโดยเฉพาะกับตัวเขา ซึ่งไม่มีความชำนาญในการเดินป่าแต่อย่างใด แต่เหมือนว่าโชคยังเข้าข้าง ระหว่างที่อลันกำลังเดินอย่างไร้ทิศทางอยู่กลางป่าอันมืดมิดนั้น เขาได้พบกับกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งจากสภาพความเก่าและความผุพัง เท่าที่ไฟฉายส่องให้เห็น อลันเชื่อว่า น่าจะไม่มีใครพักอาศัยอยู่ที่กระท่อมนี้มาเป็นแรมปีแน่ๆแต่อลันก็พยายามเคาะประตู รวมทั้งส่งเสียงเรียกคนในบ้านดูก่อน เพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะกระท่อมหลังนี้น่าจะเป็นที่เดียว ที่เขาจะสามารถใช้อาศัยพักแรม จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นได้ หลังจากเคาะประตูและส่งเสียงเรียกคนในบ้านสักพัก แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา อลันจึงตัดสินใจถือวิสาสะเปิดประตูบ้านเข้าไป และก็เป็นดังที่คาด ในบ้านนั้นไม่มีใครอยู่ ซึ่งสภาพภายในบ้าน ก็ไม่ได้ต่างจากที่เห็นภายนอกเท่าไหร่ คือเก่า และผุพัง รวมทั้งไม่มีร่องรอยของการอยู่อาศัยของมนุษย์แต่อย่างใด ซึ่งไม่ว่าเจ้าของกระท่อมหลังนี้จะเป็นใคร จะยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นี่แน่นอน หรือต่อให้เจ้าของกระท่อมบังเอิญกลับมา อลันก็เชื่อว่า เขามีเหตุผลที่ดีพอที่จะอธิบายให้เจ้าของกระท่อมเข้าใจได้ ภายในกระท่อม มีเตียงเก่าๆหลังหนึ่ง วางอยู่ตรงกลาง ราวกับเชิญชวนให้เขาเอนกายพักผ่อนลงตรงนั้น อลันตัดสินใจนอนลงบนเตียง อยากที่จะรีบหลับไป เพื่อที่จะให้ถึงตอนเช้าไวๆ แต่ก่อนที่จะหลับตา อลันก็รู้สึกได้ถึงสายตา ที่จ้องมองมาที่ตัวเขา อลันหยิบไฟฉายที่ตอนนี้อ่อนกำลังเต็มที ส่องไปรอบๆตัว แล้วเขาก็ต้องสะดุ้ง เมื่อพบเข้ากับภาพวาด เป็นภาพของคน ที่หน้าตาแปลกประหลาด หลายต่อหลายรูปแขวนอยู่บนผนังรอบห้อง แต่ละภาพมีขนาดประมาณครึ่งตัวของเขาได้ อลันรู้สึกว่า ดวงตาของผู้คนในรูปเหล่านั้น กำลังจ้องมองมาที่เขา อลันรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก ทั้งจากหน้าตาอันแปลกประหลาด สายตาที่จ้องมองมา รวมทั้งรอยยิ้มอันน่าสะพรึงของบรรดาผู้คนในภาพ ทำให้อลันรู้สึกเยือก เสียวสันหลังวาบอลันจึงตัดสินใจหลับตา และพยายามข่มใจให้หลับ แต่ความรู้สึกว่าถูกจ้องมองด้วยสายตาหลายคู่นั้น ก็ยังคงไม่หายไปไหน โชคดีที่ความเพลียจากการเดินทางมาทั้งวัน ทำให้อลันผล็อยหลับไปในที่สุด อลันตื่นขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องในยามเช้า ทันทีที่เขารู้สึกตัว สิ่งแรกที่เขานึกถึง คือบรรดาภาพวาดรูปคนรอบๆห้อง ที่จ้องมองเขาจนกระทั่งหลับไป อลันอยากจะรู้ว่าที่เขาเห็นรูปเหล่านั้นดูน่าสะพรึงกลัวเหลือเกินเมื่อคืนนี้ เป็นเพียงเพราะความมืดยามราตรี ในบ้านร้างกลางป่า รวมทั้งความกลัวจากการหลงป่า จนทำให้เขาเห็นภาพเหล่านั้น น่ากลัวเกินจริงไปหรือไม่ สิ้นความคิด อลันหันขวับ มองไปที่ผนังของกระท่อมรอบๆตัวทันที แต่สิ่งที่เขาพบก็คือ ที่ผนังทุกด้านของกระท่อมนั้น มีเพียงบานหน้าต่างโล่งๆผุๆพังๆเท่านั้น ไม่มีบรรดารูปภาพหน้าคน ที่เขาเห็นเมื่อคืนนี้แต่อย่างใด ไม่มีรูปภาพอะไรทั้งสิ้น แม้แต่รูปเดียว